เหยื่อสูตรเดิมครับผม ลำบ่ม หมกขิดขนมปัง กากมะพร้าวนะครับ เกี๊ยวมันหมู แล้วก็เบ็ดตัวท้ายแล้วก็เพิ่มเกี๊ยวขนมปังไปด้วยครับ รถ ดึงอย่างแรงเลย หลุดนะครับผม กำลังจะตีคันขนมปังนะครับ ชอบจริงๆครับตอนเผลอ ดึงอย่างแรงเลยนะครับผม สวิงสวิง สายยู
สวาย
สายยู มาแล้วครับผมแต้มสองเรานะครับสายยูนะครับกินขนมปังนะครับผม นี่ครับ โอ้ไซส์ดีนะครับลุ้นกันต่อครับ มาแล้วครับปลาม้านะครับผม ไซส์เล็กนะครับ ก็กินไม่ลึกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับถ้ายังไงเช้าค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม สวัสดีพี่ๆนานาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มห้าสิบครับผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาลงแพพี่แดงบางไทร เป็นแม่น้ำน้อยนะครับมาลงวันนี้ แพพี่แดงก็จะมีสองที่นะครับผมมีแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำน้อยนะครับผม แม่น้ำเจ้าพระยาก็มีสองแพครับแม่น้ำน้อยก็มีสองแพครับผมคลิปนี้เป็นคลิป ส่งท้ายของปีพศ ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด นะครับผม สิบแปด ธันวาคมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมคลิปกันมาตลอดนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ ก็ค่อนข้างเงียบครับปลา มีลมแรงนะครับผม ลมแรงแล้วก็ช่วงอากาศเย็นมากครับวันนี้ ผมจะรีวิวแพให้ดูช่วงเช้านะครับผม ก็มาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ มันจะมีผลงานไซส์สวยๆให้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ตามลุ้นไปด้วยกันครับ นี่ครับ ไซส์นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับผม จะหลุดอยู่แล้ว เพราะว่าส่งไปทำไมเงียบเลยครับ ตัวแค่นี้เองนะครับผม ห้าทุ่มสิบนะครับ ตอนนี้ เอามาลุ้นกันต่อครับผม สายยูนะครับผม เนี่ย ห้าทุ่มห้าสิบนะครับผม มาครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม ปลากระทิงนะครับ กินข้างแพนะครับ คันไส้เดือนนะครับผม หน้าแพเงียบจริงๆนะครับวันนี้ อากาศหนาวมากนะครับผม ปล่อยปล่อยปล่อยมา มาแล้วครับผม ตะโกกนะครับ ไซส์ดีนะครับผม เนี่ยครับ ไซส์ดีอยู่ครับ ตีหนึ่งห้าสิบนะครับ ตอนนี้ หนาวมากครับ <laughs> หนาวยิ่งกว่าอยู่ห้องแอร์ครับผม
คันนี้ปสามปีสาม
อืมเหรอ
ใช่เหรอ มานะมานะมานะ
นี่แหละ เกี่ยวกันปะ สายยูนะครับผม อีกหนึ่งแต้มนะครับ ลมแรงมากนะครับตอนนี้ ตอนนี้ตีสองสี่สิบห้านะครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม สายยูอีกหนึ่งแต้มครับผม กินคันขนมปังนะครับ กินตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะครับผม ไม่ได้ใส่กระดิ่งนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม สายยูเหมือนเดิมครับ ลมแรงมากครับ หนาวก็หนาวนะครับผมวันนี้ ตะโกกนะครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม ตีสี่สามสิบห้านะครับผม ลุ้นต่อกันอีกหน่อยครับ โกอีกหนึ่งแต้มครับผมตีห้าห้านาทีครับตอนนี้ โกครับผมอีกหนึ่งแต้มครับ ตีห้าห้าสิบนะครับผม โอ้ยิ่งยิ่งจะเช้าลมยิ่งแรงมากนะครับ มาถึง ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผม ที่แพพี่แดงบางไทรนะครับผม ตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ ยิ่งเช้ายิ่งหนาวครับผมลมก็ยิ่งแรงนะครับวันนี้ หนาวมากครับ ครับสำหรับเมื่อคืนนะครับผม ว่าปลาค่อนข้างกินห่างตัวหน่อยนะครับผมอาจจะเป็นที่สภาพอากาศนะครับผมเพราะ วันนี้อากาศเย็นมากครับผม แล้วก็มีลมแรงทั้งคืนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวแพให้รับชมกันนะครับผม แล้วก็ไปรับชมผลงานกันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปครับ เริ่มจากลานที่เบ็ดหน้าแพกันเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เสียงอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับวันนี้ หนาวมากครับ แม่น้ำน้อยก็จะมีสองแพนะครับผม ด้านนู้นอีกแพนึงครับสีชมพูครับ ผมมาวันนี้เป็นสีเขียวนะครับผม มากับมือสวิงเหมือนเดิมครับวันนี้
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
หนาวมากนะครับ หน้าแพก็จะมีที่บังแดดให้นะครับผม ไฟส่องสว่างหน้าแพนะครับ ก็จะมีโต๊ะ โต๊ะให้สองตัวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านใน หนึ่งตัวนะครับผม มีเก้าอี้ยาวให้ตรงนี้นะครับ เก้าอี้ ใหญ่นะครับผม แล้วก็มีเก้าอี้เล็กให้นะครับ เก้าอี้เล็กแบบนี้มี มีสามตัวนะครับผม ปลั๊กไฟข้างนอกให้นะครับ มีแก้วนะครับผม กระติกน้ำร้อน ช้อนนะครับผม จานชามนะครับ ครบนะครับ อุปกรณ์ กระทะนะครับผม หม้อข้างล่างครับ แพก็เดินลงมาเลยนะครับผม ไม่ต้องนั่งเรือนะครับ สะดวกนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเตาถ่านให้นะครับผม มีสวิงให้นะครับ อ่างล้างจานนะครับผม อันนี้เป็นห้องน้ำครับ มีฝักบัวให้นะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับผม ห้องนอนนะครับผม แพแม่น้ำน้อยจะเป็นแพแอร์นะครับผม ไม่เอาแอร์ก็ได้นะครับ หรือจะเอาแอร์ก็ได้ นี่ครับ มีแอร์ ทีวีให้นะครับผม พัดลมให้สองตัวครับ วันนี้ไม่ได้ใช้บริการนะครับ พัดลม <laughs> เครื่องนอนครบนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ครับ สภาพแพพี่แดงก็ประมาณนี้นะครับผม ราคาไม่เอาแอร์กะละห้าร้อยบาทนะครับผม เอาแอร์กะละแปดร้อยบาทนะครับ สำหรับแพแม่น้ำน้อยนะครับผม แม่น้ำเจ้าพระยา กะละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ หรือจะทางเพจของแพพี่แดงบางไทรก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายปีนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชม ทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ที่รับชม กันมาตลอดทั้งปีนี้นะครับผม ปีหน้าก็อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อด้วยนะครับผม ก็จะ มีผลงานมาเรื่อยๆครับผม อาจจะ คลิปอาจจะไม่ถี่นะครับผม เอ่อ แต่ก็จะมีออกหมายตกปลาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานปลารวมกันเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ ไปครับ โอ้ปลามาติดอันนี้สาย ผลงานปลารวมเรานะครับผม มี ตะโกกมีสายยูนะครับผม ตะโกกสี่แต้มครับ สายยูหนึ่งสองสามสี่ห้า สายยูห้านะครับผม ก็มีไซส์ไซส์ดีแต้มหนึ่งนะครับสายยูเนี่ย ปลาม้าสองแต้มนะครับ แต้มนี้ หัวติดกับกระชังครับตายไปซะแล้วครับปลาม้า ตัวเล็กนะครับปลาม้ายังไม่เจอไซส์ดีเลยครับ ประมาณนี้ครับผม ก็มีกระชังเล็กครับ มีกระทิงครับผมกระทิงหนึ่งตัว ทิงกับสังขวาสนะครับผม ประมาณนี้ครับผลงานปลารวม สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ช่วงวันหยุดปีใหม่นะครับผม เดินทางท่องเที่ยวกลับต่างจังหวัดก็ขอให้ เดินทาง โดยสวัสดิภาพ กันทุกทุกท่านนะครับผม ไว้มาเจอกันใหม่ปีหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย